ตัวแพ้ไม่
ยัวกอโจซาโตรุ
เฮ้ย ดูดอยู่สวน
อืมนี่ไงล่อมุมแคบดีนะเรียบร้อยไปสิทุกคนพอนี้เว้ยผมเจอโดนโดนขู่เว้ย bye bye to you account top หนึ่ง marine มันหมายถึงผมประมาณว่าลาก่อนรหัสของนาย top หนึ่ง marine เออไอ้นี่ผมว่าไอ้นี่เบียวละนะครับนะไอ้นี่มันมันเบียวละจริงๆ
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้มและนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกันหากสนใจนะลิงก์ใต้คลิปเลยโอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผม Shiro Kung นะครับนะหรือว่าจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะอ่าก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับนะขอรบกวนท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะอ่าถ้ากดแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับวันนี้เราอยู่กับซันโตสซีเฮดนะครับผมนะสวัสดีซันโตสด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าโอเควันนี้นะครับผมจะมาสอน combo นะครับนะอ่าให้ซันโตสมาช่วยสอน combo ดาบไอ้นี่นะครับผมนะอ่าเคียวคู่นะครับนะ Twin Hook หรือว่าเคียวของเจ้าแจ็คนะครับผมนะอ่าประมาณนี้นะครับผมนะอ่าเดี๋ยวผมจะไอ้นี่แล้วกันนะก็คือผมจะสอน combo แล้วก็ไปเล่นในเซิร์ฟปกติให้ดูด้วยนะไป พี วี พี ให้ดูนะครับผมนะ เออผมลองไปเล่นมาดูแล้วนะไอ้ดาบไอ้เคียวคู่อะนะครับผมนะไปเล่นมาแล้วเมื่อคืนนะครับผมนะก็ขอโทษที่ <laughs> ไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าเออไปเล่น All Star มานะครับนะอ่าก็ขอแบบมีอยากมีเวลาพักส่วนตัวบ้างอะนะครับนะเพราะบางทีแบบลงคลิปทุกวันมันตัดทุกวันมันไม่ไหวนะครับนะเออก็แบบขอพักบ้างนะครับผมนะอ่าโอเคนะครับนะดาบเคียวคู่เนี่ยนะครับนะมันเป็นดาบชนิดหนึ่งที่อยู่ในระดับ uncommon นะแต่ผมว่ามันไม่ควรอยู่ uncommon นะครับมันควรอยู่ระดับ rare หรือมากกว่านั้นนะนะครับเพราะว่ามัน มันตีแรงนะจริง damage มันแรงนะครับผมนะแต่ว่าถามว่าเล่นยากไหมก็เล่นยากนะครับนะแต่ถ้าเกิดเล่นดีๆก็โหดแหละนะครับนะเมื่อวานลองไปเล่นมาดูแล้วก็ใช้ได้นะครับนะไปเจอ ผลได้ค่าหัวหกล้านกว่านะครับนะก็เกือบแพ้เหมือนกันแต่ก็ชนะมาได้ นะครับผมนะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดู combo กันได้เลยนะครับผม ไอ้เชี่ยเซิร์ฟ ping โอ้โห อ่ะประมาณนี้โอเค
ต่อมา ยืนตรงนี้มันไม่ มันจะเห็นคอน
อ่ะ ซันโต๊ะต่อเลย
ไป ประมาณนั้นแหละ
ฮะครับ
ถ้าโดนโดนแรงกว่านี้
อ๋อถ้าโดนก็แรงกว่านี้เนาะ
เออ
เออแต่กะยากนะ combo นี่กะยากอยู่นะครับอันนี้ซันโตเล่นผลหมีนะครับผมเล่นผลหนวดดำนะครับก็หนวดดำอาจจะ combo ง่ายกว่านะครับเพราะว่าหนวดดำมันต่อ combo ง่ายอยู่แล้วนะครับนะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวต่อนะ combo ต่อเลยนะครับซันโต reset หน่อย โอเค
สอง สองสองเดี๋ยวสองสอง
อ่ะประมาณนี้ถือว่าแรงอยู่ใช้ได้อยู่
มันตายติดวะไม่
อ่ะโอเค แค่นี้พอทำให้ตาบอดเฉยๆเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเกียวคู่ไปทุกคนเดี๋ยวเราไป เล่นล่าค่าหัวกันดีกว่านะครับนะหรือไม่ก็ พี วี พี นะครับผมนะ เดี๋ยวหาคน พี วี พี หน่อยเอ้ยคนนี้แล้วกันนี่นี่คนนี้โกโจซาโตรุนี่
มามามาครับมามา
<laughs> โอเคโอเค
เดี๋ยวนะออมฝีมือ ให้ผมด้วย
โอเคโอเค
ตรงไหนอะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้โกโจซาโตรุ
เอพี่ เริ่มเลยเหรอ
ใช่เริ่มเลยปาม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 เอ้ย
จริงไหม
เออมันปิงอยู่นะทำมันเล่นไป
ยังไม่ติด
เป็นดาวจะรู้ว่ะเย้
ชึบ
ไม่โดนเหรอไม่ เนี่ยนะสิบหมอกกดไปก่อน หมอกสอนไว้
อันนี้หมอกสอนสอนสอนให้โยรู้เหรอ
อ่าเหอะหมอกมัน แค่ไอ้นั่นเฉยๆคิซุย
อ๋อ
โยโร่นี่ผมเอ่อฝึกเอาเอง
เย้เอาว่ะเชี่ย
วิอะไรอะ ตอบไม่ได้มันปิงมันปิงกด
ได้
skill ตอบไม่ได้
ใช่เซิร์ฟเซิร์ฟปิง
ได้แค่นี้ ไอ้โลเกสตรีมโลเกตโลเกตเขาชื่อพี่วินมั้ยพี่วิน
ใช่ใช่ชื่อเล่นเขาอะนะ
อืมใช่โลเกตพี่วิน
ใครนะ
โลเกตอะ
ไอ้โลเกตที่เขาพากไอ้เบนฟิลิปอะที่ของพี่
เออเบนฟิลิปอะ
อ๋อ
ทันไหมทันไหมทันไหม
เออนั่นแหละ ทันแหละทันแหละต้องมีคนทันกันบ้างแหละ
ทันทันทันพี่โลเกต
อ่า เออ
เอ้าเฮียกดไม่ติด
โลเกต
มันปิงอ่ะเฮียกดไม่ติด
ใช่พี่ปิงปิงจริง
อ่ะลองลองเอฟเอดิ
ดูดิ อันล็อกแล้วมันก็ยังปิงอยู่ดีอะ นี่ก็ว่ากด skill แล้วนะแต่ skill ยังออกไปช้ามากเลย เออ ไม่นะโอโจจะแพ้ไม่ได้เอ้า
เอ้า
โกโจซาโตรุ
โจแพ้ไม่ ว่ามันต่างกันเกินไป
โอ้ไม่มี skill อ่ะ
อ้าวไอ้ที่อ้างบัฟว่ะ
เอ้ยโกโจซาโตเอ้ยโกโจซาโตรุเอ้ยยูอ่ะโกโจซาโตรุ
ไม่ เฮ้ย ดูดอยู่สวนทุกคนคิดว่าไงครับ
ผมโอ้ยมันไอ้นี่ไงเปิดฮาคิสังเกต
นี่แหละ โอ้โหโดนดูดอยู่แบบนั้นน่ะสวนนะทุกคนคิดไงครับแพ้แหละ
โอ้ยมันฮาคิสังเกตไงเคยเห็นอัตรานิยมเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ <laughs>
อ่านี่
เดี๋ยวเล่นเซิร์ฟปกติละ เปิดก่อนได้เปรียบหรือเปล่า ยังไง ฮะ โอเคหลบ เขาสู้ไหมหรือยังไง เอ้ยผลได้โหมาอาศัยมุมแคบ ผลได้เล่นอาศัยมุมแคบนี้ลำบากนะเนี่ยทำเล่นไปอุ้ยอุ้ยหู ว้าว เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยฮะชอบเปิดฮาคิหลังเกตค้าง อืมนี่ไง เล่นแบบดักมุมแคบโอ้โหโคตรฉลาดเลยคือผลได้มันมุมแคบได้เปรียบนะผมบอกเลยมัน skill แบบมันครอบอะทุกคนถ้าโดนครอบนี่คือจบเลยนะ โอ้ นี่ไงนี่ไงครอบเหรอ โอ้ย โอ้ย โอ้เกือบตายว่ะเดี๋ยวล่อล่อมาข้างนอกดีกว่า มุมแคบผมไม่อยากเสี่ยงว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตายจริงนะครับ อืมนี่ไงล่อมุมแคบดีนะเรียบร้อยไปสิ โอ้โซไม่ติดเฮ้ย โซไม่ติดชิบหายแล้ว <laughs> โอ้ย อ๋อเผาปลานี่ว่ะ โอ้ยเผาปลาเผาปลา เฮ้ยโอ้โหไม่ตายว่ะ อึดจริงๆ เผาปลาเนี่ยอึดจริงๆเรียบร้อยโอเค ปึ๊บ แตกแตกทุกคนพอนี้เว้ยผมเจอโดนโดนขู่เว้ย bye bye to you account top หนึ่ง marine มันหมายถึงผมประมาณว่าลาก่อนรหัสของนาย top หนึ่ง marine โอ้โหน่ากลัวจังเลยว่ะทุกคนผมโดนขู่แบบจะโดนขู่ไว้นี่แล้วว่ะเออจะได้ bye bye รหัสผมละ เออ คือแบบ หน้าผมต้องกลัวไหมเนี่ยเออผมต้องกลัวเหรอจริงๆน่ากลัวจังเลยอ่ะทุกคนโอ้โหโดนขู่ซะละอะไรวะคือแบบขู่แล้วมันได้อะไรเหรอมันทำอะไรผมได้อ่ะ report ไปมันมันก็เก็บล่าค่าหัวเออ เออไอ้นี่ผมว่าไอ้นี่เบียวละนะครับนะไอ้นี่มันมันเบียวละจริงๆนะครับผมเออ แหม นานๆทีผมจะเจอนะไอ้พวกแบบโดนค้าแบบขู่แบบว่าจะลบรหัสทิ้งจะไอ้นี่จะหงจะแฮกนู่นนั่นคือแบบ นะ จริงๆ มันเบียวอะนะครับนะอย่าไปสนใจนะเกิดเจอประเภทเนี้ยนะครับผมคือแบบ มันมันจำเป็นต้องกลัววะ <laughs> จริงๆนะครับนะมันมันดูแบบมันเหมือนตัวตลกด้วยซ้ำอ่ะมันเหมือนแบบ มันขำอ่ะนะครับนะจริงๆ ไอ้เหี้ยโคตรขำอะนะทุกคน เหมือนแบบมาเล่นตลกคาเฟ่ให้ดูอ่ะนะครับผมเออคือแบบมันจำเป็นต้องกลัวหรือเปล่าจริงๆฮะจำเป็นต้องกลัวไหมเอ้า <laughs> อยู่ในหมวด safe ไอ้นี่นี่หว่าเออ safe zone safe zone โอเคโอเค โอเคก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมนะอ่าเป็นไงบ้างครับนะชอบใจไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะอ่าโอเคก็ทุกการติดตามของท่านเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับนะจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมมากๆนะครับเพราะฉะนั้นกดไลค์กดติดตามให้ผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับ shiro kung ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม